เดียวกันครับกระทรวงการค้าของเกาหลีใต้เขาก็บอกเหมือนกันว่าเขายังต้องการพึ่งพาตลาดจีนเหมือนกันในการส่งออกชิปที่ตัวเองผลิตได้ไปยังจีน เพราะว่าการส่งออกชิปของเกาหลีใต้ประมาณร้อยละสี่สิบตลาดใหญ่ก็คือส่งไปที่ประเทศจีนครับ
บอกนะคะว่าเกาหลีใต้เองเขาพยายามจะวางตัวเป็นกลางไม่เข้าข้างใคร ทีนี้สหรัฐอเมริกาก็ดูจะใจดีกับเกาหลีใต้ด้วยนะคะ เพราะถ้าย้อนกลับไปดูเมื่อตุลาคมปีที่แล้วช่วงที่สหรัฐประกาศจำกัดการส่งออกเครื่องมือผลิตชิปไปยังจีน สหรัฐเขาให้สิทธิ์ยกเว้นเป็นระยะเวลา หนึ่ง ปีค่ะ กับทางซัมซุงแล้วก็ เอส เค Hynix นะซึ่งมีฐานการผลิตชิปอยู่ที่ประเทศจีน ดังนั้นทั้งสองบริษัทนี้ไม่จำเป็นจะต้องขออนุญาตก่อนที่จะนำเข้าอุปกรณ์ สิ่งที่ต้องตามกันต่อก็คือก็ต้องดูกันว่าหลังจากที่มีการยกระดับการกีดกันทางการค้าขึ้นแล้ว ทางสหรัฐอเมริกาจะขยายสิทธิ์ยกเว้นให้กับบริษัททั้งสองแห่งนี้หรือไม่ค่ะ ซึ่งความเคลื่อนไหวของซัมซุงเองถือว่าค่อนข้างจะน่าสนใจนะคะ เพราะว่าในระหว่างที่จีนกับอเมริกามีความขัดแย้งต่อกันเนี่ยทางซัมซุงหรือว่าเกาหลีใต้ก็บอกว่าจำเป็นจะต้องยกระดับเรื่องของการผลิตชิปขึ้นมา เพราะว่าเขาก็มีภารกิจที่อยากจะก้าวขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งเพื่อสู้กับทาง ที เอส เอ็ม ซี ของไต้หวันนะคะ ตอนนี้ก็กำลังอยู่ในระหว่างกระบวนการไม่ว่าจะเป็นเร่งผลิตเร่งยกระดับอุตสาหกรรมหรือว่าเทคโนโลยีค่ะซัมซุงบอกว่าจะเริ่มกระบวนการผลิตชิปมือถือแบบ สอง นาโนเมตรให้ได้ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นอกจากนี้นะคะเขาเตรียมที่จะเพิ่มการผลิตในเมืองพยองแท็กของเกาหลีใต้ แล้วก็เมืองเทเลอร์ในรัฐเท็กซัสของสหรัฐอเมริกาด้วยเพื่อรองรับแผนกโรงหล่อ ซึ่งแผนกโรงหล่อนี้จะใช้ในการผลิตชิปให้กับลูกค้าให้ได้ตามสัญญาค่ะ
ตอนนี้จะว่าไปอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ก็ไม่ได้อยู่ในภาวะที่คึกคักอะไรมากนักนะครับ การผลิตตัวเซมิคอนดักเตอร์หรือชิปของเกาหลีใต้ก็ยังมีบางส่วนที่มีสต็อกอยู่ด้วยซ้ำไป และถ้าหากว่าเรามองตัว position ของซัมซุงก็จะพบว่าด้านหนึ่งเขาต้องพยายามแข่งขันกับตัว ที เอส เอ็ม ซี ซึ่งเป็นบริษัทชิปยักษ์ใหญ่จากไต้หวันเป็นเบอร์ของโลกก็ว่าได้ครับ แต่ในขณะเดียวกันซัมซุงก็ต้องระวังหลังเหมือนกัน เพราะว่า Intel ก็กำลังไล่หลังมามากขึ้นเรื่อยๆเช่นด้วยเช่นเดียวกัน อยู่ตรงกลางเหนื่อยทั้งไล่ไปข้างหน้า แล้วก็ต้องระวังคนหลังที่จะตามมาแซงด้วยนะครับ ทีนี้เราขยับไปดู ที เอส เอ็ม ซี บ้าง ที เอส เอ็ม ซี ก็ต้องเดินหน้าแข่งขันเหมือนกันครับ ต้องพยายามหาทางในการที่จะทำให้ตัวเองเติบโตมากขึ้น เขากำลังก่อสร้างโรงงานในสหรัฐอเมริกาขยายมากขึ้นไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ปลายมิถุนายนที่ผ่านมามีการส่งคนงานไปเพิ่มเติมในจากไต้หวันไปยังที่อาริโซนาของสหรัฐอเมริกาครับ เพราะว่าโรงงานที่นั่นมูลค่าสูงมาก สี่หมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ เขาต้องการมั่นใจว่าโรงงานแห่งนี้ต้องเสร็จให้ทันตามกำหนดคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็มีอีกโรงงานอีกแห่งหนึ่งอยู่แห่งที่สองกำหนดเปิดคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ แห่งที่สองนี่แหละที่ถูกคาดหมายว่าจะเป็นสถานที่ในการผลิตชิปขนาด สาม นาโนเมตร ซึ่งเป็นชิปที่ทันสมัยที่สุดในปัจจุบันนี้ครับ สื่อของไต้หวันเขารายงานบอกว่า ที เอส เอ็ม ซี ซึ่งเป็นผู้ผลิตชิปรายใหญ่เตรียมที่จะเดินสายการผลิตชิประดับ สอง นาโนเมตร และคาดว่าจะผลิตได้เป็นจำนวนมากด้วยนะครับ ระยะเวลาก็คือครึ่งหลังของปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด แล้วหลังจากนั้นพอปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็จะเริ่มมีการใช้เทคโนโลยีการผลิตที่เล็กกว่า สอง นาโนเมตรเข้าไปอีกนะครับ ตัวชิปที่ใช้เทคโนโลยี สอง นาโนเมตรนั้นจะใช้พลังงานน้อยกว่าชิปที่ใช้เทคโนโลยี สาม นาโนเมตร ไม่น้อยกว่าร้อยละยี่สิบห้า แต่ให้ประสิทธิภาพในการประมวลผลมากกว่าถึงร้อยละสิบห้าครับ แล้วเทคโนโลยี สอง นาโนเมตรที่ ที เอส เอ็ม ซี ใช้งานอยู่นั้น ใช้วิศวกรในการพัฒนาและก็วิจัยตัวเทคโนโลยีนี้มากถึง หนึ่งพัน คน และโรงงานนี้ก็อยู่ทางภาคใต้ของไต้หวันครับ
ต่างคนก็ต่างลุยต่างก็ต้องสู้กันไปนะคะ ที เอส เอ็ม ซี ก็ใช่ว่าจะยอมให้ทางซัมซุงตีตื้นขึ้นมาได้ง่ายๆ เพราะว่านอกเหนือจากการลงทุนเรื่องของการวิจัยการพัฒนาการสร้างโรงงานแล้ว เขาบอกว่าเขาจะนำเอาเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ เข้ามาใช้ด้วยเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตให้ดีมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้พลังงานในการผลิต ความแม่นยำในการผลิต ซึ่งก็จะส่งผลนะคะสุดท้ายปลายทางไปที่กำไรของบริษัทที่จะเพิ่มมากขึ้นแน่นอนว่าผลจากการพัฒนาที่ไม่หยุดนิ่งทำให้เราได้ยินชื่อของ ที เอส เอ็ม ซี นะคะก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในสิบของบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในโลกไปเรียบร้อยแล้วณปัจจุบันก็คือแซงหน้าวีซ่านะคะขึ้นมาเรียบร้อยแล้วขึ้นแท่นว่าเป็นบริษัทที่มูลค่ามากที่สุดในเอเชียแซงหน้า Tencent ไปแล้วอีกด้วยค่ะทาง ที เอส เอ็ม ซี นะคะปัจจุบันมูลค่าบริษัทของเขาอยู่ที่กว่า ห้าแสนห้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐคิดเป็นเงินไทยก็คือมูลค่ากิจการตอนนี้ สิบเก้า ล้านล้านบาท ซึ่งส่วนหนึ่งเป็นผลจากการที่ราคาหุ้นของ ที เอส เอ็ม ซี ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนับตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ สำหรับจุดเด่นของ ที เอส เอ็ม ซี ณ ปัจจุบันคือเรื่องของเทคโนโลยีในการผลิตชิปที่ถือว่านำหน้าคู่แข่งไปได้ค่อนข้างเยอะ ก็ยากนะคะที่เจ้าอื่นๆจะตามได้ทัน ไม่ว่าจะเป็น ซัมซุง ที่ณตอนนี้ถามว่าใครสูสีกับใครมากที่สุดก็คงจะมีชื่อของ ที เอส เอ็ม ซี ตามมาด้วย ซัมซุง ก็ค่อนข้างจะทิ้งห่างกับทาง Intel ไปค่อนข้างเยอะ นี่ก็ถือว่าเป็น สาม บริษัทนะคะที่มีศักยภาพในการผลิตชิปมากที่สุดของโลกทำให้บริษัทไม่ว่าจะเป็นทาง Apple หรือทาง Nvidia ก็ค่อนข้างจะไว้วางใจค่ะ แล้วก็จ้างให้ผู้ผลิตชิปจากไต้หวันรายนี้ ซึ่งก็คือ ที เอส เอ็ม ซี ผลิตชิปสำหรับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ให้อย่างต่อเนื่องนะคะ นี่ก็เป็นภาพรวมนะคะของสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งหรือว่าการแข่งขันภายใต้อุตสาหกรรมชิปที่เกิดขึ้นในโลกของเราในปัจจุบันค่ะ
ใช่ครับ
ทีนี้พอพูดถึง Apple แล้วนะคะ วันนี้ก็มีประเด็นเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Apple มาฝากคุณผู้ชมค่ะ เราอาจจะได้ยินข่าวในระยะหลังๆมาค่อนข้างเยอะค่อนข้างบ่อยว่า Apple ใช้ความพยายามอย่างมากจะย้ายฐานการผลิตออกจากประเทศจีน แต่ก็ทำไม่ได้สักทีนะคะมีการวิเคราะห์กันว่าการที่ Apple จะย้ายฐานการผลิตออกจากจีนเนี่ยมันทำได้ค่อนข้างยากที่บอกว่ายากเนี่ยยากเพราะอะไร พี่เจียมีข้อมูลมาฝากเยอะเลย เดี๋ยวไปฟังเพิ่มเติมกันในช่วง Business World ค่ะ
พูดถึง Apple เขามีฐานการผลิตอยู่ในจีนมาเป็นระยะเวลายาวนานมากนะครับ แล้วสินค้าส่วนใหญ่ของเขาก็ผลิตอยู่ในจีนด้วย จริงอยู่ว่าในช่วงระยะเวลาหลังๆ เราเริ่มได้ยินข่าวมากขึ้นเรื่อยๆว่า Apple ต้องการที่จะค่อยๆ ย้ายฐานการผลิตของตัวเองออกมาจากจีนกระจายไปยังอินเดียไปเวียดนามหรือแม้กระทั่งที่ประเทศไทยมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ดูจากข้อเท็จจริงเราจะพบความจริงแบบนี้ครับว่า Apple มีความพยายามในการที่จะขยายฐานการผลิตออกมาจากจีนตั้งแต่ประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งก็เป็นระยะเวลาประมาณสัก สิบ ปีแล้ว แต่ในข้อเท็จจริงแล้วมีความสำเร็จอยู่เพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นครับก็มีข้อมูลชัดเจนว่าสินค้าหลักๆที่เป็นสินค้า สี่ ประเภทหลักๆของ Apple นะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPhone AirPods Mac หรือว่า iPad ณ ปัจจุบันนี้มีสินค้าที่ผลิตแล้วไม่ได้อยู่ในประเทศจีนจาก สี่ สินค้านี้เพียงแค่ร้อยละยี่สิบเท่านั้น แปลว่าส่วนใหญ่ยังคงอยู่ในจีนต่อไปครับ มีการคาดการณ์กันว่า Apple ยังต้องอยู่ในห่วงโซ่อุปทานของประเทศจีน ใช้ระยะเวลาอย่างน้อยๆ อีก ยี่สิบ ปี คงไม่ง่ายแน่ๆ ที่ Apple จะย้ายออกมาจากจีนทั้งหมด จริงๆ จะว่าไปแล้วก็พอเข้าใจได้เพราะว่าตอนที่เกิดสถานการณ์โควิด สิบเก้า ห่วงโซ่อุปทานภายในประเทศจีนมันเกิดปัญหาค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นทุกอุตสาหกรรมต้องการกระจายออกไปให้มากขึ้นไปกว่าเดิมด้วยกันทั้งสิ้นครับ ข้อมูลที่ออกมามันตรงกัน เพราะว่าถ้าหากว่าไปดูจะพบว่า Financial Times ก็บอกเหมือนกันครับว่า Apple ยังต้องอยู่ในสิ่งที่เขาเรียกว่า The Red Supply Chain หรือห่วงโซ่อุปทานสีแดงต่อไปอีกนานครับ เผลอๆอาจจะต้องถึง ยี่สิบ ปีเลยทีเดียว อย่างที่บอกไปตอนว่า Apple เขามีการวางรากฐานของตัวเองไว้ในประเทศจีนแบบครบวงจรมานานมากครับ พอทำแบบนั้นมานานๆ สิ่งที่เกิดขึ้นที่เป็นผลดีก็คือว่าแรงงานของจีนเองมีความรู้ความเข้าใจในตัวสินค้าและการผลิตสินค้าของ Apple มากกว่าในอินเดียและเวียดนาม ในขณะเดียวกันครับก็ต้องยอมรับว่าตลาดของจีนก็เป็นตลาดที่ใหญ่ใหญ่มากๆ ใหญ่กว่าทั้งเวียดนาม ใหญ่ทั้งอินเดียด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นการย้ายฐานออกจากจีนจึงไม่ใช่ของง่าย ในแง่ของการผลิตแรงงานรู้ดีที่สุดเข้าใจมากที่สุด ในแง่ตลาดใหญ่ที่สุดในโลกด้วยซ้ำไป การย้ายออกมาไม่พึ่งพิงตลาดจีน จึงเป็นเรื่องที่ยากมากทีเดียวนะครับ ในขณะเดียวกันโรงงานของอินเดีย โรงงานของเวียดนามของ Apple ที่ไปทำงานอยู่ณตอนนี้ อาจจะยังคงทำหน้าที่เพียงแค่เป็นแค่ส่วนการไปประกอบชิ้นส่วนเท่านั้น แต่จีนจะยังคงเป็นต้นน้ำสำคัญของการผลิตอุปกรณ์และชิ้นส่วนที่สำคัญครับ โรงงานของ Apple ในอินเดียก็ดีในเวียดนามก็ดี เจอปัญหาหลายเรื่องครับ อย่างเช่น ไม่มีห่วงโซ่อุปทานที่ครบถ้วนเหมือนอยู่ที่จีน ยังคงต้องนำเข้าอุปกรณ์ทุกอย่างจากจีนแทบจะทั้งหมด และทุกคนก็ทราบเป็นอย่างดีว่าอุปกรณ์ทุกอย่างของ Apple นั้นมีความซับซ้อนละเอียดอ่อน กระบวนการผลิตนั้นต้องใช้แรงงานที่มีทักษะความเข้าใจสูงมากครับ หมายความว่าทั้งอินเดียและเวียดนามยังไม่สามารถเป็นคำตอบที่ใช่ของ Apple ได้ทดแทนประเทศจีนนะครับ Apple เองมีความพยายามในการที่จะย้ายฐานการผลิตออกมาโดยตามลำดับนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้มีข่าวมีปัญหาเรื่องความขัดแย้ง เรื่องของตัวโควิด สิบเก้า ล่าสุดมีปัญหาที่เราคุยมาทั้งรายการครับ เรื่องจีนกับสหรัฐอเมริกา มีแรงกดดันมาทางการเมืองต้องการให้ Apple ลดการพึ่งพาจีนลง แต่อย่างที่บอกไปครับว่าไม่ง่ายแน่นอน อาจจะต้องใช้เวลาอีกกว่าเป็น ยี่สิบ ปีเลยทีเดียวครับ นี่เป็นความท้าทายจากบริษัทใหญ่ๆ โดยเฉพาะบริษัทจากสหรัฐที่จะต้องรับมือกับความขัดแย้งที่เกิดขึ้น ระหว่างทั้งสองประเทศคือจีนกับสหรัฐอเมริกาครับ ถึงแม้ว่าข้อมูลจะตรงกันทั้งหมดนะครับว่า Apple ต้องใช้เวลาอีกนานมากกว่าที่จะย้ายฐานการผลิตออกจากจีนได้ แต่ต้องไม่ลืมว่าในโลกยุคปัจจุบันซึ่งเทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงเร็วมาก อะไรก็เกิดขึ้นได้ และความขัดแย้งระหว่างจีนกับสหรัฐ ยักษ์ใหญ่ของชาติตะวันตกและตะวันออก สามารถทำให้เกิดอะไรก็ได้เช่นเดียวกัน ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดเป็นเรื่องใหญ่มากๆในแวดวงของทั้งโลกนะครับ ทั้งหมดนี้คือ Business World ครับ
ปิดท้ายรายการกันในวันนี้นะคะมีโอกาสแล้วก็ทางเลือกด้านการลงทุนที่ได้มาซึ่งผลตอบแทนที่ค่อนข้างสม่ำเสมอมาฝากคุณผู้ชมค่ะ โอกาสนี้มาจากบริษัท True Corporation นะคะ ล่าสุดเตรียมเสนอขายหุ้นกู้ครั้งแรกให้กับนักลงทุนทั่วไป ชูจุดก็คืออันดับเครดิตเรตติ้งที่ A บวกแล้วก็ให้ผลตอบแทนนะคะอยู่ที่ประมาณ